ข้อพระคัมภีร์ โรมบทที่หนึ่งข้อสิบเอ็ด เพราะข้าพเจ้าปรารถนาจะได้พบพวกท่าน เพื่อจะได้มอบของประทานฝ่ายจิตวิญญาณบางอย่างให้แก่พวกท่าน เพื่อจะได้เสริมกำลังพวกท่าน คำอธิบาย อัครทูตเปาโลแสดงความปรารถนาอย่างจริงใจที่จะไปเยี่ยมคริสตจักรในกรุงโรม ไม่ใช่เพียงเพื่อความสัมพันธ์ส่วนตัวเท่านั้น แต่เพื่อมอบของประทานฝ่ายจิตวิญญาณให้แก่พวกเขา ซึ่งของประทานนี้หมายถึง การเสริมสร้าง ค้ำชู และการเติบโตในฝ่ายจิตวิญญาณของผู้เชื่อ โดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เปาโลไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะเป็นผู้ประทานของประทานเอง เพราะของประทานฝ่ายจิตวิญญาณมาจากพระเจ้าเท่านั้น แต่เขาเป็นเพียงผู้รับใช้ที่พระเจ้าทรงใช้เพื่อหนุนใจและเสริมสร้างคริสตจักรให้มั่นคงในความเชื่อ คำสอน หนึ่ง ของประทานฝ่ายจิตวิญญาณเป็นสิ่งที่มาจากพระเจ้า พระเจ้าทรงประทานของประทานฝ่ายจิตวิญญาณแก่ผู้เชื่อ เพื่อใช้ในการรับใช้และหนุนใจผู้อื่น สอง การเสริมกำลังฝ่ายจิตวิญญาณเกิดจากความสัมพันธ์ในพระกายของพระคริสต์ ผู้เชื่อได้รับการหนุนใจเมื่ออยู่ร่วมกัน แบ่งปันกัน และอธิษฐานเพื่อกันและกัน สาม การปรารถนาในการรับใช้เป็นผลจากความรักของพระคริสต์ในใจ เปาโลปรารถนาจะพบพี่น้องเพราะความรักในพระเยซู ไม่ใช่เพราะผลประโยชน์ส่วนตัว ใจความสำคัญ พระเจ้าทรงเรียกผู้เชื่อให้หนุนใจกันและกัน โดยใช้ของประทานฝ่ายจิตวิญญาณ เพื่อเสริมสร้างความเชื่อในพระกายของพระคริสต์ให้มั่นคงยิ่งขึ้น ข้อคิด หนึ่ง เปาโลแสดงแบบอย่างของผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณที่แท้จริงคือ ผู้ปรารถนาให้ผู้อื่นเติบโตในความเชื่อมากกว่าตนได้รับชื่อเสียงหรือเกียรติ สอง ของประทานฝ่ายจิตวิญญาณไม่ใช่เพื่อการยกย่องตนเอง แต่เพื่อการรับใช้และเสริมสร้างผู้อื่นในพระกายของพระคริสต์ สาม ความสัมพันธ์ระหว่างผู้เชื่อในพระคริสต์เป็นแหล่งแห่งการหนุนใจและการเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณร่วมกัน การนำไปใช้ หนึ่ง ใช้ของประทานที่พระเจ้าประทานให้เพื่อหนุนใจผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการสอน การอธิษฐาน การรับใช้หรือการให้ สอง สร้างความสัมพันธ์ในพระกายของพระคริสต์อย่างใกล้ชิด เพราะพระเจ้าทรงใช้ความสัมพันธ์เหล่านี้ในการเสริมกำลังและหนุนใจเรา สาม อธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงใช้เราเป็นเครื่องมือในการเสริมสร้างผู้อื่น เหมือนที่เปาโลมีใจปรารถนาเช่นนั้น สี่ อย่าปิดใจต่อการเสริมสร้างจากผู้อื่น เพราะพระเจ้าทรงใช้พี่น้องในคริสตจักรเพื่อหนุนใจเราเช่นเดียวกัน